ทำเกษตรควบคู่กับการทำงานประจำ จะรอดหรือจะร่วงมาดูกันเลยครับ วันนี้เกษตรผสมผสานไร่ทอฝัน ขอนำพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมพื้นที่ บริเวณคูสระน้ำครับ คูสระน้ำตรงนี้ก็จะปลูก ไม้ผลครับ เป็นมะม่วงครับ มะม่วงขนุนสำหรับมะม่วงก็จะเป็นพันธุ์งามเมืองย่า หรือว่า พันธุ์เขียวใหญ่ครับ สลับกับน้ำดอกไม้ขนุนจะเป็นปลูกด้วยเมล็ดครับ ปลูกด้วยเมล็ดก็จะเป็นพันธุ์แดงสุริยา สำหรับโซนหลังบ้าน เป็น หลังระเบียงริมน้ำตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำครับ เลี้ยงปลากินพืช ปลานิลปลาตะเพียน มีปลาธรรมชาติเข้ามาอยู่ครับ ปลาช่อนปลาหมอปลาดุกปลาธรรมชาติ บริเวณนี้จะเข้าเยอะมากครับ สูบแต่ละครั้งก็คือ ได้เยอะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ สำหรับบริเวณคูสระเราก็จะปลูกหลากหลายครับ ทำเกษตรควบคู่กับงานประจำ จะไปได้หรือไม่ ถือว่าก็ ผมก็คิดว่าไปได้ครับ ไปได้ เรามีเวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็ซื้อ เรามีเงินเดือนออกเราก็ซื้อต้นไม้ครับ ซื้อต้นไม้สำหรับผมจะ เน้นการซื้อต้นไม้ในระยะแรกครับ ซื้ออย่างละต้นสองต้น หลังจากที่ต้นไม้ในระยะแรกเราเติบโตครับ เราก็จะทำการขยายพันธุ์เอง เป็นการลงทุนที่ครั้งแรกครั้งเดียว หลังจากนั้นเราก็ขยายพันธุ์เองครับ ขยายพันธุ์เอง บริเวณนี้สระน้ำตรงนี้เป็นสระน้ำตื้น เราก็จะปลูก ไม้ผลครับ มะพร้าว มะพร้าวไว้ริม ริมสระ บริเวณริมสระเราก็จะมีไม้ผลมะพร้าวมะม่วง ปลูกไว้ สร้างคลังอาหารครับ ขยายพันธุ์เอง ในขณะที่เราทำงานอยู่เรามีต้นทุนครับ เรามีต้นทุน แต่เราอย่าใช้เงินทุนมาลงทุนปึ้มเดียวครับ อะไรที่เราขยายพันธุ์ได้เราก็ทำครับ เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ หลังจากที่เรา ออกจากงานเราก็จะมีผลผลิตให้ได้เก็บ ตอนนั้นเราก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องมาเริ่มต้นจากศูนย์ครับ เรามาเริ่มต้น ด้วยการเก็บผลผลิตหลังจากที่เราออกจากงาน ผมคิดว่า มันจะเป็นการดีกว่าที่เราออกจากงานแล้วเรามาลงทุนมาเริ่มนับ มาเริ่มนับหนึ่งเลย อันนี้ต้น ต้นทุนเราจะสูงครับ ทุนที่มีมาเราอาจจะหมดไปเลยครับ กว่าที่ต้นไม้จะโตครับ กว่าต้นไม้จะโตมะพร้าวจะโตนี่ก็ สามสี่ ปี ให้กว่าจะให้ผลผลิตให้อะไรได้ครับ เราในขณะที่เราทำงานเราสามารถ ที่จะปลูกได้ครับ ปลูก ปลูกทิ้งไว้ครับ ปลูกทิ้งไว้ มีพ่อมีแม่คอยดูแลรดน้ำให้ ในขณะที่เรายังทำงานเรามีต้นทุน เราก็จะพร้อมครับ เราก็จะขยายพื้นที่สีเขียวไปเรื่อยๆ เราทำงานอยู่ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ ตอนนี้หลังจากที่เริ่มลงทุนครับ เริ่มเริ่มนับหนึ่งเมื่อประมาณหกปีที่แล้ว ผักหวานป่าครับ พืชหลักของสวน ผักหวานป่าได้ให้ผลผลิตได้แบ่งขายได้แบ่งปันครับ ได้แกง พืชผักสวนครัว เราก็ปลูกไว้หน้าบ้านครับ ปลูกไว้หน้าบ้านพอได้กิน พอได้ พอได้แบ่งปันครับ แบ่งปันแบ่งขาย พอได้แบ่งเหลือใช้เราก็แบ่งขายครับ เหลือเหลือกินเราก็แบ่งขาย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเราครับ มาปรับใช้เพื่อประโยชน์สูงสุด มีแหล่งอาหารไว้บริโภคในครัวเรือน มีผักสดๆปลอดสารไว้ให้ได้กิน ที่สำคัญได้เห็นสีเขียวได้ความสุขทางใจครับ ในการความสุขทางใจในการเห็นพืชผักสีเขียว ในการเห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เราได้ปลูกไว้ สำหรับผมจะปลูกไม่เยอะครับ อย่างละสามต้นสี่ต้น จะมีปลูกเยอะแค่ผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าจะมีประมาณสองร้อยต้นบริเวณข้างบ้าน สำหรับผักหวานป่าก็จะเป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ เป็นพืชที่ปลูกยากในตอนแรกครับ เปิดยากในตอนแรกหลังจากที่เขาเจริญเติบโตแล้วเขาจะให้ผลผลิตยาวเลยครับ ยาวเลย แทบจะไม่ต้องดูแลอะไรครับ แค่รดน้ำอย่างเดียว รดน้ำก็รดเฉพาะหน้าแล้งกระตุ้นการแตกยอดนี่ครับ สำหรับผักหวานการแตกยอด วางแผนก่อนออกจากงาน วางแผนดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ฝากลองดูครับ ถ้าใครคิดจะทำเกษตร ใครวางแผนอยากจะกลับบ้านครับ วางแผนจะออกงานกลับบ้าน อยากให้เริ่มทำตอนที่เรายังทำงานอยู่ครับ ไม่อยากให้มาเริ่มนับหนึ่งเลย ออกจากงานมาเลย สำหรับใครที่มีใจรักการเกษตรก็ลองลองลองคิดดูครับ ลองปรับใช้สำหรับที่สวนก็คือจะทำควบคู่กับงานประจำ พืชหลักของสวนก็คือผักหวานป่า สำหรับตลาดของผักหวานป่าก็ขายในหมู่บ้านครับ